สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากทำวงกลมรอบวงรีนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงการทำวงรีรอบวงรีนะครับ เราจะทำเป็นวงรีแบบรูปไก่อย่างนี้นะครับ เราก็ก๊อปขึ้นมาสองอันจากนั้นเราก็ทำการ blend เข้าหากัน แล้วก็นำไปกด new path ชี้ไปที่ตัว วงกลมจะเห็นว่าเขาตั้งเขาตั้งเป็นแนวนะครับ ตั้งเป็นแนวแบบนี้ คือแนวนี้หมดเลย แต่เราต้องการให้เขาโค้งไปตามเส้นโค้งนะครับ ทีนี้เราจับที่ตัว blend ไว้ก่อนนะครับ เรามาดูที่ตรงนี้นะครับ เราจะติ๊กถูกไว้ที่ blend along full path นะครับ ก็คือหมายถึงว่าให้เขาวิ่งไล่ตาม path ไปนะครับ คือเขาจะเป็นช่องไฟให้พอดีนะครับ จากนั้นเราก็กดอีกตัวหนึ่งครับ เป็น rotate all object นะครับ เห็นไหมครับว่าตัว ตัววงกลมนี่ตัววงรีนี่จะพลิกแล้วก็ไล่ไปตามวงรีทีทีนี้เราปรับแต่งอีกนิดนึงนะครับ เรามาจับตัวนี้ไว้จากนั้นเราก็คลิกสองครั้งแล้วก็หมุนเขานิดนึงตัวอื่นก็จะหมุนตามไปนะครับ เราก็จะได้วงกลมวงรีรอบวงรีที่สมบูรณ์นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้เลย ทีนี้เราก็มาดูหากมันเป็นหัวลูกศรนะครับ ต้องการทำหัวลูกศรรอบวงรี เราใช้เครื่องมือวาดรูปหัวลูกศร แล้วก็จากนั้นเราจะทำการ convert to curve ก่อนเพื่อหลุดจากคำสั่งตัววาด arrow นะครับ จากนั้นเราก็มี copy ขึ้นมาสองชิ้น เราต้องการ blend เข้าหากัน แล้วเราก็ผ่าน new path แตะให้เขากดรอบ แล้วก็ใช้คำสั่งให้ blend along full path แล้วก็ให้หมุนด้วย เห็นไหมครับ เราก็จะได้ลูกศรวิ่งไล่ตามวงรีไป ทีนี้มันจะมีเทคนิคอีกนะครับ ก็คือ การที่ลูกศรวิ่งตามวงรีอาศัยว่าเขาจะยึดศูนย์กลางของตัวลูกศรเป็นหลักนะครับ ตัวนี้ต้องปรับนิดนึงนะครับ ให้หัวแหลมๆมามันชิดกันนี่ใช่ไหมตัวอื่นก็จะชิดตามไป ทีนี้เรามาดู เราคลิกสองครั้งเราดูจุดหมุนที่ตรงนี้นะครับ เราเปิด snap to object ก่อน จากนั้นเราก็ย้ายจุดหมุนมาไว้ที่ปลายหางของตัวลูกศรเห็นไหมครับ ผลก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เราก็ทำการทำการ แยกออกจากกันนะครับโดยคำ parent แล้วก็เบรกแต่ก่อนจะเบรกต้องจับที่ตัว blend สีก่อนนะครับ คำสั่งเบรกถึงขึ้นมา แล้วเราก็จะได้ตัว ลูกศรวิ่งไล่ตามวงรีนะครับ ลองทำกันดูนะครับมันจะ ทำให้ blend สวยขึ้นนะครับขอบคุณครับ